สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับนะคะวันนี้จ๋าก็มีชุดตัวเลขเนาะเอามาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มองหาเลขเด็ดอยู่เนาะที่จะไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ วันนี้ก็ มาชมคลิปนะคะ ช่องของจ๋าแล้วก็นำไปลุ้นโชคกันได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของหนุ่มนาว่านะคะ มาดูกันนะคะว่าชุดของหนุ่มนาว่าเนาะงวดวันที่สองนะคะ พฤษภาคม หกสามนะคะให้มานะคะเป็นชุดวัดดวงนะคะ อ่ะชุดวัดดวงเนาะจะเป็นเลขชุดล่างนะคะ ให้มาสองหางเนาะ ชุดแรกนะคะแปดห้านะคะ และแปดเจ็ดนะคะ อ่ะมาดูนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะชุดต่อมานะคะจะเป็นชุด งวดวันที่ พฤษภาคมนะคะหกสามนะคะอ่ามาดูกันนะคะว่าเลขชุดนี้นะคะ ไม่พูดมากนะคะ เดี๋ยวคนนะคะจะคิดว่าโกหกเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอ่าเป็นเลขชุดไหนนะคะ จัดไปได้เลยนะคะ ตัวเลขนะคะชุดแรกนะคะ เก้าสอง สองเก้านะคะนี่เป็นคู่โต๊ดกันนะคะชุดต่อมานะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะและเจ็ดหนึ่งเนาะอันนี้เป็นคู่โต๊ดกันแค่สองหางเท่านั้นนะคะ มาดูตัวเลขชุดต่อมากันได้เลยนะคะสำหรับนะคะเลขชุดนี้เนาะอ่าจะเป็นตัวเลขนะคะจากใบหอมนะคะจะเป็นชุดเด่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดเด่นนะคะ จาก บี จี นะคะ บวกใบหอม อ่าสำหรับนะคะชุดเด่น บี จี บวกใบหอมนะคะอ่ายังคงเป็นงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะซึ่งงวดหนึ่งเมษายนก็จะไปออกในงวดวันที่สองพฤษภานะคะดังนั้นเนาะอ่าชุดตัวเลขของเจ้าไหนนะคะที่ให้มาเป็น อ่าชุดของหนึ่งเมษายนนั่นก็คือยังคงเป็นงวดของวันที่สองพฤษภาอยู่นะคะอ่า ชุดเด่นจาก บี จี ใบหอมนะคะ ชุดสามตัวนะคะ อ่า มาดูก่อนนะคะชุดสามตัวบนเนาะ สามตัวบนนะคะให้มา แปดหกเจ็ดนะคะและ ศูนย์หกเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นชุดสามตัวบนเนาะ อ่าต่อมานะคะชุดสองตัวบนนะคะ สองตัวก็จะมีนะคะ หกเจ็ดและสามสี่อันนี้ชุดสองตัวนะคะบนเนาะมาดูล่างนะคะ ชุดสองตัวล่างนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะอันนี้นะคะจะเป็นชุดของ บี จี บวกใบหอมเนาะงวดวันที่หนึ่งนะคะเมษายนนะคะก็ยังควบคู่ไปในงวดวันที่สองพฤษภาด้วยนะคะชุดสามตัวบนนะคะชุดสามตัวบนเนาะก็จะมีแปดหกเจ็ดกับศูนย์หกเจ็ดนะคะชุดสองตัวบนเนาะหกเจ็ดสามสี่นะคะและสองตัวล่างนะคะเจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดของใบหอมเนาะ จัดให้มาเต็มเหนียวเลยทั้งชุดบนชุดล่างนะคะ อ่าอันนี้เพื่อนๆก็นำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ มาดูชุดต่อมานะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะจะเป็นเลขชุดของ ผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลขชุดของผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะอ่างวดนี้ให้ตัวไหนมานะคะเป็นเลขชุดของรัฐบาลนะคะ อ่ะ ชุดรัฐบาลนะคะ งวดวันที่ หนึ่งเมษายนนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลขชุดของผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนเนาะให้มานะคะ ชุดแรกนะคะแปดสี่นะคะ แปดหนึ่งอันนี้เป็นชุดสองตัวนะคะ ชุดสามตัวนะคะ สี่แปดหนึ่งนะคะ กับหนึ่งสี่แปดนะคะอันนี้เป็นคู่โต๊ดกันนะคะอ่าอันนี้เป็นเลขชุดคู่โต๊ดกันเนาะอ่าตัวกันนะคะ กันเอาไว้นะคะแปดศูนย์นะคะและ หกแปดนะคะสองชุดนะคะตัวกันเนาะ อันนี้นะคะเลขชุดนี้จะเป็นชุดของ อ่าผู้เฒ่านะคะเมืองอุบลเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเลขชุดต่อมากันนะคะ อ่าสำหรับนะคะเลขชุดนี้เนาะ จะเป็นอ่าตัวเลขนะคะเป็นชุดสรุปเลยนะคะวัดดวงกันไปเลยนะคะ อ่าวัดดวงกันนะคะงวดวันที่ สอง ขออภัยค่ะ สองเดือนห้านะคะปีหกสามนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะเนื่องจากนะคะว่าหวยเลื่อนนะคะ เนื่องจากหวยเลื่อนเนาะ ไปออกในวันที่สองนะคะเดือนพฤษภานะคะสูตรที่คิดไว้นะคะของงวดวันที่หนึ่งเนาะเดือนสี่ก็เลยต้องยกเลิกนะคะอ่านั่นก็คือว่า เลื่อนนะคะไปวันที่สองเดือนห้าหกสามนะคะ สูตรที่คิดไว้นะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกสาม ต้องยกเลิกไปนะคะ อ่า ซึ่งนะคะหลายๆเจ้าเลยหลายๆสำนักเนาะก็เหมือนกันนะคะเหตุผลเดียวกันเลยนะคะก็คือว่าถ้าหวยเลื่อนเราก็ต้องยกเลิกไปนะคะอ่าพอแล้วพอดูนะคะทิศทางตัวเลขแล้วต้องเคลื่อนแน่นอนนะคะก็เลยต้องอาศัยเลขกำลังวันเข้ามานะคะดังนั้นนะคะอ่าวันนี้นะคะก็เลยต้องเป็นชุดใหม่นะคะเป็นชุดสรุปใหม่เลยนะคะ บนเนาะ มาดูชุดบนก่อนนะคะวิ่งนะคะ วิ่งสองกับสี่นะคะอันนี้จะเป็นชุดบนเนาะ อ่ะมาดูชุดสามตัวนะคะสามตัวนะคะ ก็จะมี เจ็ดสองสี่นะคะ แปดสองสี่ เจ็ดหกสี่ และแปดหกสี่นะคะ อันนี้เนาะจะเป็นชุดใหม่นะคะ ชุดใหม่เลยนะคะ เนื่องจากชุดเก่าต้องยกเลิกไปนะคะ อ่ามาดูคู่โต๊ดนะคะ ชุดคู่โต๊ดบนล่างนะคะ ก็จะมีนะคะ สองสี่ สองเจ็ดนะคะ สองแปด หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ และเจ็ดหกนะคะ และแปดหกเนาะ อ่า ชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดสรุปวัดดวงไปเลยนะคะ อ่า มาดูล่างนะคะ ชุดล่างต่อนะคะ ชุดล่างนะคะ วิ่งหนึ่งกับเจ็ดนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นชุดล่างเนาะ ชุดสองตัวนะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ และหกเจ็ดเนาะ อ่า แค่สองชุดเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นชุดล่างเนาะ อ่า ยังไงนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็ลองนะคะ เอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะ เผื่อนะคะว่าจะมีโชคร่วมกันเนาะ เพราะว่า อ่า เนื่องจากหวยนะคะ ได้เลื่อนออกนะคะ เลื่อน อ่า เป็น ไปออกนะคะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมเนาะ อ่า อันนี้เนาะ เพื่อนๆก็ ลองนะคะ เอาไว้ไปลุ้นโชคกันดูนะคะ เผื่อไว้เลยนะคะ เพื่อจะมีโชคร่วมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ